เผ่าจักรพรรดิมังกร ข้ากำลังจะมาแล้ว ฉินหนานเจ้าเป็นยังไงบ้าง เออเจ้าคือ ข้าชื่อฮั่วตี่เฉิน ฉินหนานเขารู้สึกว่าเขาจะไม่ค่อยมาดีนะ เจ้าไปทำอะไรให้เขาไม่ชอบหรือเปล่าล่ะ เออข้าเองก็ไม่รู้ ขอโทษทีนะพี่ฮั่ว ข้าจะต้องรีบกลับไปที่เผ่าจักรพรรดิมังกรตอนนี้ ข้ายังไม่ว่างคุยกับท่าน หืม ทำไมน้องฉินหนานจะต้องรีบด้วยล่ะ หรือว่าเจ้าทำอะไรผิดไปอย่างนั้นเหรอ ฉินหนานหยุดนะ อย่าพยายามหนีเลย เจ้าไม่รอดหรอก แย่แล้ว ดูเหมือนว่าน้องฉินจะไปสร้างปัญหาใหญ่มามากเลยนะ เรามาเปลี่ยนที่กันเถอะ บูม อ่ะ นี่มันบ้าอะไร ภูเขาไฟโลกันห่างจากที่นี่ไม่กี่ไมล์ แม้ว่าเราจะถูกตามล่าแต่มันก็เป็นเพียงแค่กลุ่มสามดาว ต่อให้เจ้าเมืองทันเดอร์ตามมาทันข้าก็มีวิธีจัดการเขาอยู่ งั้นเราก็รีบไปที่ภูเขาไฟโลกันกันเลย ภูเขาไฟโลกัน เออที่นี่ที่ไหนกัน เมืองนี้มันกว้างมาก เราจะต้องแบ่งกันเป็นแปดกลุ่มเพื่อตามล่ามัน ข้าอยากจะฆ่าฉินหนานให้ได้เลย มันอยู่ตรงนั้น ไล่ตามไปเร็ว เจ้าพวกนั้นอุตส่าห์แบ่งออกเป็นแปดกลุ่ม แต่ทำไมกลุ่มที่แข็งแกร่งที่สุดถึงมาตามล่าเราด้วยล่ะ ตอนนี้กลิ่นอายของเราถูกกลบไปด้วยภูเขาไฟโลกันแล้ว ฉินหนานเจ้าสามารถจัดการกับผู้เชี่ยวชาญขอบเขตตำนานระดับหกได้ไหม ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว เปลี่ยนแปลงทุกอย่างเพื่อข้า ต่อไปเราก็เข้าไปได้แล้ว ถ้าเกิดจะดีกว่าเราควรหลีกเลี่ยงการปะทะโดยไม่จำเป็น ฉีมาคงข้างหน้ามีพื้นที่ต้องห้ามอยู่ เราสามารถใช้หลบซ่อนได้ ดีมาก แต่ก่อนอื่นเลยเราจะต้องทำนี่ไว้ก่อน หุ่นเชิดวิญญาณฟ้าดินจงกลายเป็นมนุษย์ สึบ พิง ใช้เจ้าหุ่นเชิดนี่ถ่วงเวลาพวกนั้นไว้คงจะดีไม่น้อยเลย ไปกันเถอะ ยังไงซะที่นี่แม้แต่คนที่อยู่ต่ำกว่าขอบเขตตำนานระดับสามก็ไม่กล้าเข้ามา เจ้ามีทางออกไหม เจ้าตามข้ามาเหอะ ย่า เยี่ยมไปเลย ฉินหนานเราแยกตรงนี้จะต้องเป็นสถานที่สืบทอดแน่ๆเลย งั้นเราก็ไปดูกันเถอะ ฝึบ กลิ่นอายของที่นี่แข็งแกร่งมาก ฉินหนานเจ้าจะไปดูด้วยกันไหม มันไม่มีอะไรน่าสนใจสำหรับข้า ถ้าเกิดเจ้าสนใจก็ไปเองเถอะ เออที่นั่นคือ ถ้าเกิดเจ้าไม่สนใจงั้นข้าไปแล้วนะ ถ้าเกิดมีอะไรให้ติดต่อข้ามา ให้ข้าดูหน่อยเถอะว่าสมบัติชิ้นที่สองของจักรพรรดิทลายสวรรค์คืออะไรกันแน่ พลึบ กระบองกายาศักดิ์สิทธิ์อย่างนั้นเหรอ ไม่มีผู้ใดที่อยู่ขอบเขตตำนานจะต้านรับพลังของข้าได้ สิ่งนี้มันไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่เลย แต่ว่าข้าชอบรูปลักษณ์ของมันจังเลย เลิกหนีได้แล้ว ตายซะเถอะ ฟุ่ม แกรกแกกแกก บ้าเอ้ย เราโดนหลอกแล้ว